กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวสีลาดเบิดสุขุสุคน กะมื้อนี้เนาะมาพบพ่อ บ่าวสีลาด Channel คือเก่ามื้อนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะ อ่าสิว่าเคสใหม่นี่ก็ได้เนาะ ก็คือเห็นผู้สาวแม่ฮ้างลูกสองพี่น้องเอ้ย อ่าทางชื่อเสียงเฮียงนามนี่ก็ยังบ่ทันฮู้เนาะ โอเคไปโอ้ไปล้มไปรู้จักชื่อเสียงเฮียงนามนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะเว้าหลายอย่าห่างเนาะไปโอ้ไปล้มกันเพราะว่า ก็สิถ่ายกล้องหลังนี่แหละบ่ซีเองก็กล้องหน้ามันใช้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยไปโอเนาะมาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ยมารู้จัก
โอ้ลมกัน
โดย
สาวใหม่ อ่าชื่อเสียงเฮียงนามก็ยังบ่ทันฮู้
ชื่อหมี
เจ้า
<laughs> ชื่อมี
โดย สาวหมี
สาวมี
โดย
อายุจักปีเดียว
ยี่สิบสี่ ปี
ยี่สิบสี่ปี
โดย
เป็น
ยี่สิบสี่ปีแต่เป็นภาษาไทยเนาะ
อืมยี่สิบสี่ปี
เด้อสามปีเนาะ
เป็นสาวโสดหรือไม่ฮะ
แม่ร้าง
ไม่ฮะ
โดย
ลูกจักคนละ
ลูกสอง
อ๋อ
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
หญิงหนึ่งชายหนึ่ง จักปีแล้วลูกแต่ละคน
ลูกผู้ คนใหญ่สามปีกว่า
สามปีกว่า
แม่น
เข้าโรงเรียนหรือบ่
ยังบ่ได้เข้า
ยังบ่เข้า
ในทางเจ้าสิก็ยังใช้ข้าวอยู่บ่โรงเรียน
แม่น อยู่ แต่ก็ยังบ่ได้เอาเพิ่นไปฝาก
ฮะ
แต่ปีนี้น่ะ
ไกลบ่ไกลบ่โรงเรียน
ในบ้านนี่ก็มีแต่บ่มีห้องอนุบาล อายุบ่ฮอดก็เลยยังบ่ได้เข้า ถ้าอนุบาลก็ต้องไปหลักสาม
จัก โอ้แล้วจักปีทางเอื้อยสิให้อันทางน้องสิให้อันลูกเขา
ปีหน้าก็ให้เข้าแล้ว
โอ้เฮาปีหน้าเนาะ
แม่น
อืมเป็นจั่งใดครอบครัวเรือนชานอยู่กับไผ
อยู่กับแม่แล้วก็ลูก
อยู่กับแม่
แม่น
เอ้าผู้ชายเด้ฮะ
อ้ายเพิ่น บ่อยู่
อ๋อบ่แม่นก็คือว่าทางพ่อเจ้าอะ
ทางพ่อเจ้าน่ะ
อ๋อ พ่อเสียแล้ว
อา
พ่อเสียตั้งแต่น้องอายุสองปีกว่า
อ๋อ
โดยแสดงความ
พ่อ
แสดงความเสียใจนำเนาะ
เสียใจนำเนาะ เออ
โดย
แล้วครอบครัวเจ้านี่มีกันจักคนแต่ทั้งหมดน่ะ
ทั้งเบิดก็ แต่เพิ่นออกเรือนต่าง แต่อยู่กันอีหลีก็สามคนแต่ว่ามีทั้งเบิดก็ห้าคน
หลักๆสามคน
อ๋อ
เออแต่ว่ามื้อนี้เอ่อปีนี้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
บ่ได้เฮ็ดปีนี้
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย
เอ้าอยู่แนวใดซะกินข้าวแนวใด
หาเงินแล้วก็ซื้อกิน
ซื้อเอา
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าพี่อ้ายเพิ่นไปไทยแล้วบ่มีคนค้าคนขาย มีแต่แม่หญิง
อะ ไร่นาตะกร้านี่ก็มีอยู่
มี
อืม
แต่บ่ได้เฮ็ดปีนี้
แต่บ่มีคนพาเฮ็ด
โดย
ถ้าว่าเฮ็ดอันแต่ละปีได้หลายอยู่บ่ข้าวเนี่ยนะ
แม่น
ห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบ
โอ้กุ้มกุ้มกินอยู่บ่ล่ะ
หกสิบแม่น แม่น คุ้ม
กุ้มอยู่เนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าคนบ่หลาย
หาคำ โอ้คนบ่หลายโอ้
ถามว่าทางอัน ผัวเจ้านี่ย้อนสาเหตุหยังจึงปะกันนะ
เรื่องบ่เข้าใจกัน
บ่เข้าใจกัน
โดย
แม่น
อ๋อ
บ่เข้าใจกันก็อยู่นำกันบ่ได้ก็เลย
สิแหละความรักเนาะ
แม่น
โดย
คันบ่เข้าใจกันก็ไปกันบ่รอดพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
อืมบ่ว่าสิมีลูกหรือว่าบ่มีลูกก็บางทีก็ได้ปะกันเนาะบ่เข้าใจกัน
โดย
แม่น ๆ
ส่วนหลายบ่สิเคยเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่เคยมีครอบครัวหรอกแต่ว่ารู้สึกเนาะเพิ่นปะกันพี่น้อง
แม่น
อืมอ่าแล้วทั้งมื้อนี้แม่ไปทางไหนเด้มื้อนี้คือบ่เห็นละ
แม่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวช่วยพี่น้อง
โอ้
อืมยังบ่ทันแล้ว
แม่น
หากอันนาทางนาเจ้านี่ไผให้เฮ็ดให้ไผเฮ็ดจ้ะ
บ่มีไผเฮ็ด
บ่มีไผเฮ็ดปล่อยเหือเลย
แม่น ปล่อยเป็นนาเหือเลย
เออ
เพราะว่าแบบ
อ๋อ
ส่วนหลายก็ลูกเขาไปกรุงเทพเบิดแหละ เหลือแต่พ่อกับแม่เขาก็เลยบ่อยากเฮ็ด
อ๋อ
อ๋อ
ได้ยินเนาะ เอฟ ซี เนาะนาก็ยังบ่ทันมีไผเฮ็ดพี่น้อง
โดย
<laughs> อ่าลองติดต่อมาเบิ่งก็คือทางเจ้านี่แบบว่าเขามีคนเข้ามาถ่ายทำแล้วบ่
โดย
มีอยู่
มีแล้ว
มีแล้ว
อืม
อันส่วนหลายนี่เขาเข้ามาถ่ายแบบใดเปิดใจบ่หรือว่าความทุกข์ความยากเจ้า
ก็ชีวิตประจำวันนี่แหละ
ชีวิตประจำวันแน่อ๋อ
แม่น ก็เขาบ่าวลาวเข้ามา
ทางบ่าวลาวนำเนาะโดยๆๆบ่สิก็รู้อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่คือทางเจ้านี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบใดซะแบบว่า
หือ
กินข้าวกินน้ำนี่นะ
ก็อยู่กินธรรมดานี่แหละ
ธรรมดาบ้านเราแหละเนาะ
แม่น
หาอยู่หากินตาม
หาอยู่หากินซื้ออยู่ซื้อ
แม่น ก็หาอยู่
ซื้อ
กินนี่แหละ
หากิน แล้วก็บางครั้งก็ซื้อนำ หานำ
อ๋อ
อิหยังประมาณนี้
มีอยู่บ่แบบว่าขาดอีหลีดอขาดแคลนแบบว่ามื้อนี้จ้ำแจ่วพริกจั่งซี้นะ
ก็บ่เคยมี
บ่เคยมีเนาะ
แม่น
<laughs> แบบบ้านเราก็หากินตามธรรมชาติก็ได้อยู่เนาะ
แม่น
หน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ย
แม่น
แบบสิว่าขาดอันรุ่นบ่มีหยังกินก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าบ้านนอกคอกนาเรา
แม่นแม่น แม่นแบบหาหยังก็พอได้กิน
เนาะ แม่น
แม่น
อาและทางเจ้านี่บ่ได้อยากคิดไปหาเงินหาคำอยู่เมืองไทยบ่หรือว่าต่างประเทศ
ยังไปบ่ได้ ยัง
ญ้อน
เพราะว่าแบบพยาธิมันยังบ่เซาก็ยังบ่ได้ไป
อ่าทางเจ้านี่เป็นพยาธิ
แม่น เป็นนิ่วหมากไขหลังก็ยังท่าฟังว่าสิได้ปาดหรือบ่ได้ปาด
อ๋อเป็นนิ่วไขลัง
แม่น
อ้าวมีบ่ผู้หญิงก็มีนิ่วไขลังบ่
จังว่าแล้วโลกนี้มัน
ก็มีกันทุกคนนั่นแหละ
เนาะโลกนี้มันบ่ได้ว่าหาเลือกผู้ชายได้
แม่น
บ่ส่วนหลายส่วนหลายมันสิมีแต่ผู้ชายเด้ว่าสิฟ้องเอ้ย
บ่ศิลาเอ้ย หาส่วนหลายบ่เนาะ
ผู้หญิงผู้ชายก็มีคือ
เอ
โดย
กัน
อ
มีกันเบิดแล้ว
โลกนี้
โดยๆอ่าเข้าใจผิดมาตลอดเนาะ
โอ้ยบ่สิถามแปลกๆได้บ่ศิลานี่เนาะ
บ่สิเข้าใจผิดมาตลอดว่ามีแต่ผู้ชาย
<laughs> ข้อยก็กำลังได้ยินเจ้าเว้านี่แหละ
อ้าวส่วนหลายเดะส่วนหลายสิมีแต่ผู้ชายแหละเป็นนิ่วไขลัง
อ๋อ บ่
เออ
เออ ก็บ่รู้คือกัน แต่ก็ตัวเองเป็น
เออ ก็คือเจ็บอยู่ว่าซุมื้อนี้นะ
โดยๆๆ
เจ็บ มื้อวานนี้ไปโรงหมอแก่งกอกมา
ไปกวดเบิ่งนะ
เจ็บ
แม่น ไปส่องไฟฟ้ามา เพิ่นว่ามันใหญ่กว่าเก่า
อา อาการเจ็บนี่เป็นแบบใดเจ็บท้อง
มัน บ่ บ่ มันเจ็บ
เจ็บสันหลังพี่
แม่น เจ็บสันหลังลงแอว แล้วมันสิเจ็บออกร้อนแบบคือแบบเราถูกไฟถูกอิหยังประมาณนี้นะมันเจ็บ
อ๋อ
โอ
ออกร้อน
้ แต่เมื่อวานนี้ทั้งอันน้องไปกวดบ่
แม่นไป
เพิ่นเพิ่นว่ามันใหญ่
ไปกวด ไปส่องไฟฟ้า แม่น มันใหญ่
แล้วเฮ็ดจั่งใดบัด
เพิ่นว่าให้มากินยาลองเบิ่ง ถ้าว่าแบบว่ามันบ่เซาก็ค่อยไปหาเพิ่นใหม่ อิหยังประมาณนี้
ให้กินยาน่ะจักมื้อ
เพิ่นให้ยามาสามแผง
แล้ว
แล้วก็เพิ่นบอกให้กินน้ำหลายหลาย
แต่ว่าเบิดเบิดยาตัวนี้เนี่ยจั่งไปหากวดเพิ่นอีก
ไปต่อยาใหม่
แม่นถ้า ถ้าแบบว่า แบบยังที่แบบเรายังกินยาอยู่ ถ้าว่าอาการมันยังบ่ลดก็ให้ไป
อ๋อ
อ๋อ
คันเว้าซี้ก็เจ้าเฮ็ดเวียกงะเวียกหนักบ่ได้แล้วเนาะ
แม่น บ่ให้กินเผ็ดกินเค็ม
อ๋อ
โอ้ต้องกินสักที
คันว่า โรคหมากไหหลังมันคันเว้าเรื่องย่อเรื่องนี่ก็บ่ได้แหละ
ยกบ่ได้ แม่น
เฮ็ดหนัก
อ๋อ
อืมอันนี้บ่ลูกสาวเจ้านะ
แม่น กินแน่แน่
ลูกสาวสองคนลูกส
ลูกสาวผู้เดียว
ลูกสาว สาวสาวคนหนึ่ง
โดย
ชายผู้หนึ่ง
เออผู้ชายไปไส
ผู้ชายอยู่นำพ่อเพิ่น
อยู่นำพ่อ
โดย
เออทางเจ้านี่เอาลูกสาวไว้
แม่น
ก็เพิ่นก็มาเยี่ยมมาหัวอยู่บ่
มาเป็น บ่
บ่ได้เห็นเลย
บ่ ตั้งแต่เลิกกันมาก็ต่างคนต่างอยู่
บ่เลิก
อ๋อจักปีแล้วเลิกกันไป
เลิกกันมาก็เกือบสองปีแล้วเดะ
สองปีแล้ว
แม่น
อ๋อก็บ่ได้ติดต่อหากันเลย
บ่ ตั้งแต่เลิกก็บ่ได้ติดต่อ
แม่นเด้ออันคันบ่เข้าใจกันก็ทางเราก็บ่อยากติดต่อมันหยังเด้เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ก็อยู่ไผอยู่มันก็ดีแล้ว
ถือว่า อยู่ไผอยู่มันพี่น้องเอ้ยอืมลูกสาวก็เป็นตารักตาแพงอยู่เด้เนาะ
อืม โดย
อืมไผเด้สิมาเป็นพ่อนี่
<laughs>
<laughs>
บักหำน้อยนอนบ่ อืม
คือทางครอบครัวเจ้านี่ก็ถือว่ากุ้มอยู่กุ้มกินอยู่พอเพียงเนาะปัจจุบันนี้เนาะ
โดยโดย โดยก็พอเพียง
อ๋อ คันว่าว่าสิเจ้าไปหาเงินคันแบบนี้ก็เจ้าไปเฮ็ดงานหนักบ่ได้นี่ก็ยากแล้วเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อ
มีแต่ว่าทางน้องนี่หาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ขายได้อยู่บ้านเนาะ
ก็บ่ได้ไป แม่น
แม่น
ก็เฮ็ดส่ำนี้ได้อยู่เนาะ
แม่น
อืม
เลี้ยงหมู
ถือว่าทางเจ้านี่ก็สิมีแนวอันปลูกผังอิหยังอยู่บ่แบบว่าฮอดฤดู
บ่ได้ปลูกผัก เพราะว่าน้ำมันก็ มันขาดแคลนน้ำ อืม แบบ
อ๋อ
น้ำมันได้เทื่อละโอ่งอะนะ แบบบัดนี้เราผัดใช้สองครอบครัวบัดนี้
ได้แม่นบ่
ใดนะ
แม่น ได้ได
อ้าว คือได้น้อยแท้
น้ำมัน มันบ่ฮอดตาน้ำหั้นนะ
อ๋อ
แบบเว้าง่ายง่ายก็หมู่บ้านข้อยน้ำมัน
เพิ่น
มันยาก
หากเป็นกับเกือบหมู่บ้านบ่หรือว่าจั่งใด
แบบ เกือบทุกหลังคาแหละ
โอ
ถ้าหมู่บ้านข้อย้นะ
อืม
โดย
บางบ่อก็ถูกน้ำเค็ม ถ้าถูกน้ำเค็มนี่ก็คือเราบ่มีสิทธิ์ที่ปลูกหยังเลย
อ๋อโดยๆๆ
มันเป็นพื้นที่สูงบ่ทางนี้เนาะบ่เข้าใจคือกัน
จั่งว่าอยู่ เนาะ
อืม
<chuckles>
มันสูงบ่จ๊ะ
อืม
แต่น้อยบ่อเดะที่ถูกบ่อน้ำจืด ถ้าถูกบ่อน้ำจืดแล้วมันสิได้น้ำน้อย ถ้าถูกบ่อน้ำเค็มแล้วมันก็สิได้น้ำหลาย
อ๋อ
แต่เราก็สิปลูกผักบ่ได้ แบบเฮ็ดกับข้าวอิหยังก็บ่ได้
ฮะ อ่าคือ
แบบน้ำเค็มนะ
แม่น แบบอาบน้ำมันก็บ่เป็น เพราะในน้ำเค็ม แบบมันเค็มอีหลีเลยเดะ
เอาแถว แถวนี้มันมีอันอ่างหรือว่าวังห้วยหยังบ่
มีห้วย เลาะไปนี่ก็ห้วยใหญ่
เออห้วยใหญ่
แม่น
ถือว่าน้ำเค็มก็อยู่แถวนั้นแหละเนาะก็บ่ได้
บ่น้ำเป็นน้ำห้วยน้ำหนองซี้ก็เค็มอยู่บ่นี่
บ่เค็ม
บ่เค็มบ่
อืม
อ๋อเพราะน้ำธรรมชาติหลายเด้
แม่น แต่น้ำเราเจาะนี่มันเค็ม บ่อของน้าบ่าวข้อยอยู่หั้นน่ะน้ำหลายแต่เค็ม บ่อของเอื้อยข้อยน่ะน้ำน้อยแต่น้ำจืด บ่อของข้อยก็น้ำจืดแต่มัน
ยันว่ามันเป็นเวิ้งคือแบบว่าอ่างบักอ่างซุยนะว่าสิพ้อง
หึ
ยันเป็นเวิ้งแบบซั้นแหละมันสิมีน้ำเค็มหลายส่วนหลายนะ
อ๋อ บ่มี บ่อนเก็บน้ำน่ะบ่
เออๆบ่อนเก็บน้ำนะ อืมเฮ้ยน้องล่ะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังเด้เอ่ย
กินข้าวแกงกบ
แกงกบหั้นเด้อาหารบ้าน
แม่น
อืมชื่อ
เราเนาะ แซ่บแหละ
แม่น
ชื่อบ่กบ
ไปขุด
อืม
ไผขุดให้เจ้า
ไปขุดเอง
เมื่อวานนี้
แม่น
อืม
อ๋อ
ชื่อหยังผู้นี้น่ะ
น้องแพม นั่น
น้องแพม
แม่น
แม่น
อืมอันขุดแถวนี้บ่เจ้าขุดบ่ขุดอยู่นะ
แม่น ขุดเลาะตามทุ่งนี่
ยังยังบ่ทันได้เข้าโรงเรียน
ยังบ่ได้เข้า
ถามเรื่อยแท้ถามแล้วก็ได้บ่สิราช
อืม อ้าว
ลืมบ่หรือว่าคนตรงไปตรงมาบ่
ตรงไปตรงมาเนาะถาม
โอ
เอ้าตอนถามนั้นยังบ่เห็นทั้ง
้
ยังบ่เห็นโต
ลูกเราก็เออ
อยากถามอยากถามตัวจริงเพิ่นบ่
อันนี้ก็เลยถามถามใหม่อีกเออ
โอ
เห็นโตแล้วถามใหม่อีก
้
ๆแม่น
อืม
เจ้าก็ยังสิให้เลาเข้าโรงเรียนอยู่แหล้วเนาะ
แม่น
อืม
แรกแรกว่าสิให้เพิ่นเข้าปีนี้แหละ พอดีแบบตัวเองโซช่วงนั้น แล้วก็เลยบ่มีผู้ไปฝาก
เอ้า
อืมสิเว้าตัวเอง
จะป่วย
แม่น ช่วงเดือนหกต่อเดือนเจ็ดนะ
เจ้าอันใด
แม่น กำลังเซาหว่างนี้นะ ได้เดือนกว่ากว่านี่
เอ้ามันเป็นแบบใดน่ะ
อืม
แบบ
เป็นพยาธิตัวนี้บ่หรือว่าจั่งใด
ก็มันบ่แม่นพยาธิตัวนี้ แบบพยาธิปัวหมอลาวหั้นนะ แรกแรกเราก็บ่รู้แบบมันเมื่อยและปวดหัวธรรมดาก็แบบว่าโดนแบบเข้าเดือนแล้วบัดนี้แบบบ่ได้ไปหาหมอ บ่ได้แบบกินยาอิหยัง
อืม
แบบกินยาทั่วไปแบบลดไข้ธรรมดา แล้วบัดนี้มันเจ็บหัวแรง แล้วบัดนี้มันเมื่อย เมื่อยแบบบ่มีสาเหตุหั้นนะ แบบเราโกกเราจังไปเลย
โอ้
เขาก็เอาไปส่งโรงหมอเซโน
ช่างว่าแท้
ไปส่งโรงหมอเซโนแหละ ตอนดึกดึกเขาส่งลงสวรรค์ ไปนอนสวรรค์สองคืนบัดนี้ แต่เขากวดหาพยาธิแบบมันบ่มี แบบไข้ก็ธรรมดา
โดย
ไข้ก็ธรรมดา แล้วบัดนี้เม็ดเลือดขาวมันก็ขึ้นธรรมดา ว่าเป็นโรคหัวใจ เขาไปเอกซเรย์เบิ่งมันก็บ่แม่น ว่าขาดเลือดไป อันน่ะ ตรวจเลือดมันก็บ่แม่นอิหยังประมาณนี้ แต่นอนสองคืนแหละ
แล้ว
เขาเลยให้ขึ้นมาปัวหมอลาวแบบว่า อาการเมื่อยของเราแบบมันแย่ลงคุมื้อคุมื้อหั้นนะ
โอ
โอ
แบบว่าใส่ออก้ซิตลอด
้ แล้วว่าปัวหมอมันก่อนสิเซานี่ต้องปัวหมอลาวเราบ่
แม่น มาปัวหมอลาว
อ๋อสรุปแบบว่าทางอันน้องเพิ่นเว้าให้ฟังจั่งสิแบบว่าถูกของถูกหยังใช่บ่
แม่น
แม่น ประมาณนั้นแหละ
น่าจะประมาณนั้น
ลักษณะนั้นเนาะแต่ว่ามันก็ความเชื่อไผเชื่อลาวเนาะ
แม่น แม่น ความเชื่อของ
แต่ว่าอ๋อ
ความเชื่อของไผของมันพี่น้องเอ้ย
บุคคล
แม่น
แม่น
อืม เพิ่นสิเว้าว่า
โอ้ทางฟังทางน้องเว้าคือสิประมาณนั้นว่าซี่ล่ะ
ๆก็เลย แม่น
คนบางทีคนอิจฉาพะโล้เราเฮ็ดใส่เราเนาะ
แม่น
มันอาจสิมี
โดย
เวลาสิเมื่อยน่ะแบบตีนนี่มันสิเย็นประมาณขึ้นมาฮอดครึ่งขา
โอ้
โอ
แม่นแล้วจ้ะ
สองเบื้อง
้
แล้วมันสิเย็นแล้วมันสิมึนขึ้นมาแล้วเราก็สิเมื่อยแม่น
ก็ ก็อยู่ยากแหล้วเนาะ
หัวมันก็สิเจ็บเวลาสิเมื่อยน่ะมันสิเจ็บแล้วมันสิมึนแบบหน้าเบิดเลยหน้าตาเราน่ะแล้วมันสิแน่นตำเอิกหายใจบ่ออกบัดนี้
อ๋อตอนนั้นคิดอยู่ว่าว่าสิอยู่รอดบ่
อากะ อะ
บ่
บ่ได้คิดว่าสิรอดเพราะว่าแบบว่าอาการเมื่อยแบบมันทุกมื้อแบบข้าวน้ำก็แบบมันเริ่มมันบ่ได้กินกลางคืนก็เริ่มบ่ได้นอนแล้วนะ
โอ
อ๋อกลางคืน้กันทั้งน้องก็บ่ได้นอนอีก
แบบก็ อือช่วงนั้นจนจ่อยจ่อยแบบอืมไผ
วูบลงอีหลีเนาะ
แม่นไผมาเห็นก็จนว่าไผก็บ่ได้คิดว่าสิรอดนะแบบว่าข้าวน้ำก็มันบ่ได้กินแล้วนะ
มันจ่อยเรื่องได้หนึ่งเนาะ
แม่นแบบจนเหลืองแบบ
อ๋อ ทั้ง
อืม
โดย
ก็ยังว่าแบบยังมีบุญอยู่หน่อยหนึ่ง
ๆ โดย และอันทางน้องปัวนี่ก็จักเดือนปัวนำเพิ่น
ปัวเพิ่นก็หลายเดือนอยู่สองสามเดือนไปปัว
อืมถือว่าทางเจ้านี่ป่วยมาสองสามเดือนพู้น
หัก หักปะ
แม่น
โอ
ตอน้นั้นลูกก็ยังอยู่บ่อยู่เบิดบ่
มีมื้อ ลูกผู้
อยู่นี่นำบ่
อยู่ลูกผัว
บ่ อยู่ผู้เดียวอันนี้แหละ
อยู่ผู้เดียว
แม่น
อ๋อ
อืม
มีมื้อมื้อน่ะละไผเรือนหลังนี้แหละเพิ่นเข้ามาแต่นาโคกเพิ่นบัดนี้ลูกเพิ่นก็เป็นไข้พร้อมกันกับข้อยนี่แหละแล้วบัดนี้เพิ่นสิเอาลูกเพิ่นไปหาหมอแล้วเพิ่นมาเอิ้นข้อยแหละเอิ้นแล้วข้อยบ่ขานหั้นนะแบบว่าข้อยเมื่อยจนว่าข้อยแข็งเบิดแล้ว
อื
แบบบ่มีไผรู้หั้นนะเพราะว่ายามมื้อเช้าเขาก็เห็นข้อยลุกไปเกือหมูเกืออิหยังแตกต่างแต่ข้อยบ่กินข้าวสามสี่มื้อ
ม
สามสี่มื้อบ่กินข้าว
สามสี่มื้อพู้
แม่นข้อยบ่ได้กินข้าวแบบก็กินอยู่แบบกินมื้อละเทื่ออิหยังประมาณนี้
อ๋อ ถือว่า
กินกินบ่แซ่บแบบว่ากินมื้อละคำว่าซั่นเนาะ
นะ แม่นๆแบบกินข้าวบ่แซ่บ
อ๋อ
แล้วก็ข้อยก็ลุกมาเกือหมูยามมื้อเช้าเกือหมูแล้วข้อยก็เข้าไปนอนอีกแบบประมาณประมาณส่ำนี้แหละแล้วละไผเลามาแต่นาเลาเอิ้นข้อยแหละข้อยบ่ขานแล้วเลาขึ้นไปเบิ่งแบบข้อยแข็งเบิดแล้วนะก็ยังมีบุญอยู่
อืม
ทางเจ้าก็รู้มือ
หน่อยหนึ่ง
ทางเจ้าก็รู้เมื่ออยู่บ่
เลาปลุกเอาเลาแบบคุยน้ำเอาก็รู้สึกคนลืมตาขึ้นมาก็เห็นเห็นหน้าเลาก็เลยจื่อแล้วบัดนี้รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่โรงหมอเซโนแหละ
อ๋อ อ๋อ ตอน ตอนเอื้อยเจ้าขึ้นมาน่ะ เจ้าฝันบ่ตอนนั้นหรือว่าจั่งใด
ก็บ่รู้ว่าฝันหรืออิหยังแต่
แบบว่าบ่รู้หยังเลย
แบบบ่รู้อิหยังเลย
แบบมันเมื่อยในตนโตมื้อหยังก็บ่ขึ้นนะเบิ่งนี่เนาะฟังเจ้าเว้านะ
แม่นๆๆ
แต่ว่าทางอันน้าสาวเจ้าน่ะ เห็นว่าเจ้าแข็งแล้ว
แม่น
ก็เลยเอาน้ำคุยเอา
แม่นเพราะว่าแบบเราพื้นโตมาดีแล้วแบบว่าได้ได้ยินเขาเล่าพื้นให้เราฟังหั้นนะ
อืม
โดย
แบบว่าแต่เราก็บ่รู้ว่าอาการของเราแนวใดเพราะว่าเรารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่โรงหมอแล้วหั้น
โอ้
หลัง หลังจากเราไปอยู่โรงหมอมาแล้ว
ก็บ่
เราก็ไปปัวหมอลาวอยู่ อยู่ลาวเรานี่ บ้านเรานี่เนาะ
ปัวอยู่บ้าน
หมอลาวหมอธรรมเรานี่แหละเนาะ
บึก
บ้านบึก โอ
แม่นไปน้ อนอยู่พู้นก็เป็นเดือน
โดย
ถือว่ายังมีบุญแรงอีหลีเจ้าเนาะบุญวาสนาโอ้พี่น้องเอ้ย
แม่นยังมีบุญอยู่ ถ้าบ่มีบุญก็บ่รอดแหละ
แม่น
โดย
ที่แหละคนเราจึงเว้าว่าหมั่นทำดีให้เฮ็ดบุญให้เฮ็ดธรรมน่ะเนาะ
โอ้ โดย
แม่น
ญ้อนไปซี้แหละบัดมันเป็นแล้วเป็นบาดเดียว
แม่น
อันนี้มัน
โดย
แบบข้อยก็แข็งแรงปกติแบบไปปกติแต่ว่ามัน
แม่น อืม
มีมื้อนั้นแหละข้อยเจ็บหัวข้อยไปเลี้ยงงัวเจ็บหัวก็แบบว่าคิดว่าตากแดดตากฝนแล้วเป็นไข้ธรรมดาอิ
ก่อน
โอ
หยังประมาณนี้นะ
ก่อนก่อนสิ ก่อน้สิเป็นนั่นบ่
แม่นแบบคือแบบเราถือคิง้ไข้อิหยังประมาณนี้นะ
โอ โดย
แต่สิมักเจ็บหัวหลายกว่า
อ๋อ
อืมอันนี้ก็คือทางเรื่องราวของสาวเพิ่นที่ว่าเคยป่วยมาก่อนเนาะ
แม่น
อืม
โดย
แบบครั้งแรกในชีวิตที่แบบตัวเองป่วยแรง
โดยๆ
ครับเป็นจั่งใดครับบัดคือซุมื้อนี้แข็งแรงดีแล้วเซาแล้ว
อืม
แม่น ยังแต่นิ้ว <chuckles>
อืมแต่ว่ามีโรคมาอันทั้งอันอันนี้มาแทรกแซงนี่ได้เนาะ
<chuckles>
แม่น
คือทางเจ้าเว้านี่ว่ามันเป็นนิ่วนี่เนาะ
โดย
แม่น ก็ยังคิดอุกอยู่แบบจะกิน
อืม คือเจ้าไปกวดแต่ละเทื่อนี่เบิดหลายปานใด
ไปมื้อวานนี้ก็เบิดพันหนึ่ง
พันบาทนะอืม
แม่น
โอ
คันไป้รอบสองรอบสามนี่ก็ต้องเสีย
ก็ไปยื่นยานี่ยังบ่รู้ว่าเท่าใด
หลายเดะเนาะ
ถ้าว่าแบบว่าแบบเรากินยาแล้วอาการเราดีขึ้นเพิ่นก็ให้ไปยื่นยาหั้นนะ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังบ่รู้ว่าเท่าใด
เจ้าไปเองบ่หรือว่าไผพาไป
ไปเอง มื้อวานนี้ก็ไปเองครับ
โอ้ ขี่จักรไปเองเลย
แม่น
ผู้เดียว
แม่น
โอ
ไปเอ้งเมื่อวานนี้
ไปกวดอยู่ไสเด้เนาะ
แก่งกอก
แก่งกอก
แม่น
มันลม
อ๋อ บ่ไกลเด้
ไกลแต่ว่าล
ไกล
<chuckles>
มแรงอันนี้ไปอันตรายผู้หญิงไปผู้เดียวนี่เนาะ
โดยตัวละตัวละน้อยเองเนาะ
พัก พักได้พักรถสามเทื่อเมื่อวานนี้
ฮะ
อ๋อ
พักรถสามเทื่อจั่งได้ไปฮอด แบบเรานั่งโดนโดนแล้วแบบมันเจ็บ
เจ็บ
เออ
มันจ่องหั้นนะก็เลยหยุดพักในข้างทาง
โดยโดย
โดยๆคือว่าเจ้าก็ยังสิไปต่อเอายาอยู่ถ้าว่ายาเบิดนี่
จั่งได้ไปฮอด แม่น ก็กำลังกินได้สองมื้อนี้ก็พังอาการ
ทางเบิ่งเนาะถ้ามันดีมันเซาก็เราก็เอามากินให้ถ้ามันเซาพู้นแหล้ว
แม่น แม่น
บ่
เนาะ
แม่น
หลังจากเรากินไปแล้วมันสิ
อือ
สิเซาบ่ซะว่ามันใหญ่แหละ
จั่งว่ามันก็เสี่ยงคือกันเออ
ถ้าเพิ่นเพิ่นอธิบายเบิ่งบ่ได้ซะว่าเราเอายามากิน
เพิ่น
มันก็รอลุ้นรอ
เพิ่นก็
เพิ่นว่ามันสิ
เพิ่นก็ยังบ่ได้ให้คำตอบอิหยังหลาย แต่เพิ่นมีแต่บอกว่าให้เอายาเมือกินเบิ่งก่อน อิหยังประมาณนี้
อืม
ถ้าว่ายัง ระหว่างที่เรากินยาอยู่ ถ้าว่ายังเจ็บก็ให้ไปโรงหมอเพิ่นว่า เพิ่นบอกแต่ส่ำนี้ ถ้าว่าเรา เรากินแล้วแบบมันบ่เจ็บก็กินต่อไป เบิดก็มายื่นเอา อิหยังประมาณนี้นะ เพราะว่ามันใหญ่แล้ว
อืม
อ้าวอ๋อหากบ่ได้ผ่าบ่ซะมันได้สิออกซะคือว่ามันใหญ่
จั่งว่านี่ มัน
<chuckles>
มันก็อันสิค่อยน้อยๆลงไปมัน
โอ้กินยาอะไรกินยาใช่อันพยาธิตัวนี้รีบลงไป
จนหาย อืม อา
โอ
แม่น
้
ๆทาง
คือว่าบ่บ่ผ่าก็ได้ว่าเนาะ
แม่น
แม่น
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ถ้ามันใหญ่อะดีเราก็จำเป็นมันใหญ่แล้วเราเจ็บนั่นนะแม่นบ่
ถ้าว่า แม่น แม่น ถ้า ถ้ามันใหญ่เราก็สิเจ็บ
อืม
ถ้าว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อยมันก็สิเจ็บ
หากตอนนี้ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
มันก็ยังบ่ปานใด แล้วว่ามันก็เจ็บอยู่แต่มันก็บ่ถึงขั้นว่า
เจ็บคอหุ่มๆเนาะ
แม่นแม่น พอดีแบบเราอยู่บ่ม่วนหั้นนะ
อ๋อ
นั่งอยู่ซี่ก็ยังเจ็บอยู่บ่
แบบนั่งรถ
มันก็เจ็บธรรมดา เจ็บแบบ
อ๋อ
แบบมันเคืองเคืองแหน่
จนว่าจะเจ็บจะนอนก็ยังเจ็บคือเก่าบัด
ก็นอนลงก็สักพักมันก็ดีขึ้น
นอน โอ้
แล้วเพิ่นก็ให้ไป
โดยโดยโดย
แม่เพิ่นก็สิไปหารากไม้อิหยังว่านดีนิ้วอิหยังประมาณนั้นน่ะ
โอ
แม่น้ อ่าก็ลอง
อ้าวเรา
ก็มากินลองเบิ่ง
เรากินให้มันออกบ่
แม่นกิน
มันบ่ออกบ่ออกบ่
บ่
ฮะ
บ่ออกเดะเพราะมันเป็นน้ำก้อน
กินกินแบบให้ให้มันซีดบ่ เพิ่นว่ากินให้มัน
โอ้กินให้มันซีดมันแวบลงเนาะ
แม่นแล้ว แล้วมันขี้ล้นอิหยังประมาณนี้แหละ
อ๋อเจ้าบ่เห็นบ่เวลาเจ้าอั่นคั่วใส่ไก่ใส่หมูอะน่ะมันสิเป็นในหั้นน่ะ
จังว่าแหละ
เป็นก้อนในหั้นเด้
อืม
บ่ได้สังเกตเบิ่งปานนั้นเด้
เป็นไขหลังมัน
<laughs>
<chuckles>
<laughs> เอ้าโดย
โดยโดยโดยฮะ
อาก็ได้โอ้ได้ลมทางชาว
มี
สามี
สามี
โดย
โดย
อ๋อโดยก็รู้จักพอเรื่องราวเพิ่นนี่ก็พอประมาณเนาะ
โดย
โดย
อ่าก็มาครั้งแรก
โดย
โดย
การเรื่องราวเพิ่นก็โอ้พอสมควรเนาะ
แม่นเรื่องราวก็ถือว่าชีวิตนี่ก็แบบว่ารอดล้มรอดตายมาครั้งหนึ่งเนาะ
น่าสงสารหลาย
แม่น
โดย
ถือว่ามีบุญวาสนาหลายเจ้านี่เนาะ
ๆโดย
โดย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 
อ๋อโดยโดยโดยก็บ่มีหยังหลายบ่สิก็ถือว่าส่งแรงใจให้สู้ต่อไปเด้อ
โดยสู้ต่อไปเนาะ
โดย
อือหรือว่าทาง เอฟ ซี หรือว่าฟังเรื่องราวเพิ่นแล้วน่าสงสารนี่ก็ลองทักลองเข้ามาอ่า หรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลทางน้องเพิ่นเนาะอันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะบ่สิถ่ายไปนี่ก็อ่าเว้าแน่ถูกแน่ผิดแน่ก็ขอโทษขออภัยไปก่อนเนาะ
โดย
อ่าทางบ่สีก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องมีน้ำจิตน้ำใจเข้ามาแบบด่วนแบบพ้าวมื้อนี้ก็
โดย
โดย
<laughs> ให้ทางน้องเพิ่นนี่แหละเอาไปซื้อน้ำเย็นๆกินอ่ะๆ
ตุยาไว้ลูก
ไปลูก
ตุยาไว้
เอาไปได้เอาเงินน่ะเอาเงินเลยเอาไป
ตุยา
<laughs> เขินว่าเดี๋ยว
ได้เงินน่ะ เอาตรงนี้
ตุยาไว้ เอ้าคืออ่อนเบิดแต่
อ่า
เอ้
วันนี้
ยอ่อนเลยบัดนี้
อ่าให้ตั้งแม่แล้วไว้ก็ได้จ้ะอ่ะ
เอออ่า ไปให้ลูกซื้อขนมกินเนาะ
อืม
เอ
อายกล้องบ่เนาะ
อก็เอา เออ
หรือว่าอายบ่ศิลาดบ่
มันแม่ถ่ายว่าคืออยากเข้าว่าแท้ใด
เอา เออบัดแม่ถ่าย
เอาให้เอาลุงใหญ่นะ
ตุยาไว้
ไปไหนไปไหน
อ่ะ
ยังบ่ลืมตุยาไว้
อ่า
กล้อง
โดย
หาไว้เนาะ อ้าวบัดแม่ถ่ายยังแม่เฮ็ด
ยังบ่ลืม
YouTube นำบ่นี่
แม่น
เอาทางเจ้าก็เฮ็ด YouTube นำอีก
เฮ็ด YouTube นำบ่สิ
แม่นเฮ็ดใหม่
อ๋ออ่ากระสร้างช่องใหม่
ช่อง
แม่น
ช่องหยังเด้ช่องเจ้าน่ะ
ช่องหยังเด้
สาวหมี Channel
โอ
สามี Channel
้สามี
โด
Channel
Channel
ย
โดยสามี
อ๋อ
Channel
ก็คือถ่ายแบบได้ถ่ายแบบ
ชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันเนาะ
โดย
โอ้ฝากติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ
โอ้โอ้โอ้ ลองฝากติดตามหรือว่าลองเข้าไปค้นหาติดตามเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสามีเพิ่น
โดย
เนาะอ่าทางบ่สีเองก็บ่มีหยังหลายก็สิได้ขอตัวลาแล้วบัดนี้เนาะเพราะว่าได้โอ้ลมนี่ก็
โดย
ลมก็แรงแท้
หลายนานพอนาทีลมก็แฮงพี่น้องเลยโอเคอ่ะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายีดีอ่ะ
โดย ฮะ สบายด สบายดี